In your start is pleasure, boom, shape pleasure.
ครับทุกคนวันนี้ผมบาซี่นะครับ ผมก็จะมา เกม
When is this fight gonna end? I'm bored to death.
รีวิว skin น้องอ้อยนั่นเองนะครับ น้องอ้อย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 นะครับ ผมก็นี่ ท่าสองตอนนะครับท่าหนึ่ง นี่คืออันสีนะครับ ท่าหนึ่งนะครับ อันนี้คือตอนปีปกตินะครับเอฟเฟกต์
I promise you, I'll find your mother.
โหโคตรสวยครับ ดูท่าโหนะครับตรงนี้ โอ้ โหสวยเกินสวยเกินไปอ่ะ
First blood! Stay on the ground, you piece of trash.
นี่ก็คือ item นะครับ rune rune เดี๋ยว rune ที่ใช้เดียวอันเดียวกับทาจินะครับ แล้วก็พลังแฝงแค่บ๊ายบายครับ สวัสดีครับไปแค่นั้นแหละ